สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้ได้มาเจอกับเด็กๆอีกแล้วค่ะ เช่นเดิมนะคะ ช่วยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ เวลาใครอยู่ที่บ้านคุณครูเชื่อว่าทุกคนจะต้องใส่แมสอยู่บ้านเราก็ใส่ได้นะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ใช่ไหมคะ จะได้ห่างไกลจากเชื้อโรคนะคะ เราก็จะได้ปลอดภัย ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่จำเป็น อย่าออกไปไหนเลย อยู่แต่ในบ้านเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยแหละ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะ แม่เอ๋ยแม่ไก่ เช้าขันเสียงใส ปลุกเราตื่นนอน พูดแค่นี้ค่ะ อีกทีสิคะอีกทีสิ แม่เอ๋ยแม่ไก่ เช้าขันเสียงใส ปลุกเราตื่นนอนใช่แล้วค่ะ มีคำคล้องจองมาฝากแค่นิดเดียวง่ายๆแค่นี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆจำได้ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำ ท่าทางปรบมือให้เข้ากับคำคล้องจองสิทำได้หรือเปล่านะ ลองดูค่ะ ลองดูค่ะ แม่เอ๋ยแม่ไก่ เช้าขันเสียงใส ปลุกเราตื่นนอนได้ไหมคะได้ไหมคะอีกทีทำไปพร้อมคุณครูนะแม่เอ๋ยแม่ไก่เช้าขันเสียงใสปลุกเราตื่นนอน หรือถ้าใครจะคิดขึ้นมาเองคิดสูตรขึ้นมาเองมีพี่อยู่ข้างๆหรือมีน้องอยู่ใกล้ๆหรือจะเล่นกับน้องตุ๊กตาก็ได้นะคะ ลองดูนะลองดูนะเล่นกับแบบนี้สิแม่เอ๋ยแม่ไก่เช้าขันเสียงใสปลุกเราตื่นนอนท่านี้คือไปแตะกับเจ้าตุ๊กตานั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้ครูแอนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติค่ะเกี่ยวกับคุณแม่ของเรานะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่า วันแม่แห่งชาตินั้นน่ะทั้งหมดในสัปดาห์นี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปดูค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเป็นสัปดาห์ที่13แล้วนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะเรามาดูกันค่ะว่าวันแม่แห่งชาตินั้นเราเรียนอะไรบ้างวันที่1เลยนะคะเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของวันที่12สิงหาคมนะคะก็คือเราจะเรียนรู้ว่าวันที่12สิงหาคมเนี้ยเกี่ยวข้องกับใคร แล้วบุคคลนั้นที่เกี่ยวข้องในวันนี้ท่านเป็นใครหรือพระองค์เป็นใครหรือที่พูดง่ายๆก็คือพระพันปีหลวงนั่นน่ะพระองค์คือใครนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าที่มาของวันแม่แห่งชาติในวันแม่แห่งชาตินั้นมีความเป็นมาอย่างไร เขาจัดกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วเขาก็มีพิธีการอะไรบ้างที่ให้คนไทยทั้งประเทศได้ทำกันนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูว่า พระราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงเนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งที่พระองค์ทำให้ ทุกคนที่เป็นคนไทยหรือทำเพื่อประเทศไทย พระองค์ได้ คิดโครงการแล้วก็ทำโครงการอะไรบ้างที่ทำให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ว่าคุณแม่คนดีที่สุดนั้นนะคะ เราจะมารู้ว่าความสำคัญของแม่ของเราทุกคนทุกคนที่เกิดมาเป็นแม่นะคะ คุณแม่มีความสำคัญต่อเราอย่างไรบ้าง แล้วเราควรจะแสดงความกตัญญูต่อท่านอย่างไร หรือเราจะปฏิบัติตนต่อท่านอย่างไรนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูแอนจะพาเด็กๆไปรู้จักหรือไปเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ เอาละนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆตามครูแอนมาดูเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าวันที่ 12 สิงหาคมนั้นนะคะสำคัญอย่างไรนะคะ ก็เพราะว่าพระบรมราชินีพันปีหลวงในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งพระราชินีในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นนะคะ พระองค์ทรงดูแลช่วยเหลือประชาชนชาวไทยเป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยนะคะ ดังนั้นประชาชนชาวไทยจึงยกให้พระองค์เนี่ยเป็นแม่ของปวงชนชาวไทยนะคะ แล้วก็ให้พระองค์เป็นแม่ของแผ่นดินด้วยค่ะ ดังนั้นเราจึง ให้วันที่ 12 สิงหาคมเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติ ซึ่งวันที่ 12 สิงหาคมเนี่ยนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระองค์ท่านนะคะ ของ พระบรมราชินีพันปีหลวงนั่นเองค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยนะคะ ก็เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถใน พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นพระมารดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 พูดง่ายๆก็คือ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยพระองค์แต่งงานกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็มีพระราชโอรส พระราชธิดาหรือเรียกง่ายๆว่าพระราชบุตรที่มีลูกนะคะด้วยกัน4พระองค์นั่นเองค่ะ พระองค์แรกก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ และต่อมาก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 10 ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมพระเทพรัตนราชสุดานะคะ แล้วก็จะมีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวัฒนา วรราชขัตติยราชกุมารีนะคะนี่คือพระองค์มีลูกอยู่สี่พระองค์ด้วยกันนะคะ จะบอกเด็กๆว่าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยนะคะเป็นพระยศที่ได้รับการแต่งตั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่10ค่ะเสด็จขึ้นครองราชสมบัตินะคะ พระพันปีหลวงก็เป็น แม่หรือเป็นพระมารดา ของในหลวงรัชกาลที่10ของเรานั่นเองนะคะสรุปวันนี้คือ วันที่12สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติเพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของ พระบรมราชินีพันปีหลวงนั่นเองค่ะ